ก็งานทั้ง
โอเคครับพร้อมครับนี่ครับพร้อมครับผมหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามผมครับ
เลิศมาก
ห้า
หรือมีเรื่องอะไรล่ะ
สี่ สาม
ใช่ฉันตั้งคำถามเองเนี่ยแหละ
สองหนึ่ง
อ่ะ
ล่าสุดไม่ยอมสวยคนเดียวค่ะพาคุณ
พา
ยัง
แม่ไปทำ
คุณแม่ไปทำ
ไง
สวยด้วยคือยังไง
สวยด้วย
เออ
พาคุณแม่ไปทำสวยค่ะเพราะว่าคุณแม่จะ60แล้ว
ค่ะ
อ่า
แล้วคุณแม่ก็บอกว่าอ๋อแม่อยากดึงหน้าหาที่แม่ดึงหน้าหน่อยได้ไหม
ไม่บอกอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่
ตอนฟังครั้งแรกเป็นยังไงคะ
เข้าใจ character แม่เราอยู่แล้วรักสวยรักงามสุดๆไปเลยแล้วบอกแม่ไม่กลัวหรอแม่บอกว่าแม่ไม่กลัวแม่สู้
จ้า
อ่า
ก็เลยไปเลยสิคะบินไปเกาหลีค่ะ
ปกติคุณแม่ส่องกระจกบ่อยไหมคะ
คุณแม่
ส่องแบบเช็ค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 อะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆไม่ขนาดนั้นนะแต่รักสวยรักงาม
รักสวยรัก
อ๋อ
แล้วบาปบุญคุณแม่ทำมาแล้วหน้าเหมือนกันเลย
เหมือนกันกับใคร
เหมือนกัน
คุณแม่เอาเราเป็นเล็บหรือเปล่า
ก็คือย้อนมากี่ปีคะคุณแม่ลดวัยได้เท่าไหร่
เพราะว่าเขาลดไปประมาณ 15-20 ปีเลยนะ
เออ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้บอกว่าหน้าเหมือนกันแม่เอาเราเป็นเล็บหรือเปล่า reference
ยื่นรูปลูกสาว
แบบขอแบบนี้เรียกฝาแฝดออมฝาแฝดออม
ไม่แม่บอกว่าฉันเกิดก่อนอย่า
อ่า
หมายความว่าสวยก่อนความหมายแม่อ๋อ
ฉันสวยมาก่อนอย่าเธอสวยตามฉัน
เออ
ค่ะ
แต่ตอนแกผ่าเสร็จแล้ว
เรียกว่าเป็นอีก เป็นของขวัญ
มันเป็นไงบ้างนะตอนนั้น
อะไรนะคะ
ตอน
พอแบบ
ทำเสร็จแล้วตอนนั้น
ทำเสร็จออกมาแล้ว
จริงๆตอนนี้แม่ก็ ทำได้แค่เดือนกว่าๆเองนะ
อืม
ต้องแบบว่าประมาณสัก3 เดือนถึงจะเข้าที่ใช่
3 เดือน แต่คุณแม่ก็พอใจกับ
ติด
เขาเรียกอะไรใบหน้าใหม่อย่างเงี้ยไหม
หน้ามา
happy ไหม
เขาก็ happy นะคือมันดีขึ้นชัดอะค่ะเวลาที่แบบคนอายุเยอะมากๆทำแล้วมันยังไงมันเห็นผลแน่นอนไม่มากก็น้อยอะเนาะค่ะ
เห็นบอกว่าเป็นของขวัญวันเกิดให้คุณแม่
ใช่
อายุกี่ขวบนะคะ
อายุ คุณแม่เหรอ
ขวบดีนะ ใช้ขวบไม่ถูกเลย
ได้ยินเหรอ
58เฮ้ยหรือ60
เอา
ประมาณ 58
โกงอ่ะเอาประมาณคร่าวๆนั้น
ประมาณ ใกล้จะ60แล้ว ใช
เดี๋ยวมันพุ่ง่ไปหลัก10 ล้านเลย
ว่าไปแล้ว
ยังไงนะ
ไม่ถึงหรอ
อ่ะเท่าไหร่บอกได้ไหม
เท่าไหร่คะเท่าไหร่
คืออันนี้ไม่ได้จ่ายตังค์อะค่ะเพราะว่าอันเนี้ยเป็นแบบ barter
พัน
ใช่เพราะว่าเราก็จะแบบช่วยโปรโมท ว่าแบบคุณแม่เรามาทำที่นี้นะเพราะว่าเราเห็นถ้าเราเห็นว่าดีอะไรเงี้ยซึ่งเราเห็นแล้วว่าดีอะก็เลยโปรโมทให้
อันนี้คือเราตั้งใจต้องไปเกาหลีใช่ไหมไทยเราแบบ
มีเพื่อนมาเซอร์ไพรส์อะไรนะคะ
คือตั้งใจต้อง
ตั้งใจไปที่เกาหลี
ต้องไปที่เกาหลีเลย
ไปเกาหลี ไม่ทำที่ไทย
เอาพูดตรงๆว่าที่นั่น offer ให้อ่ะ
อ่าแล้วก็เลยเลือกไป
ใช่ ใช่แล้ว
ซึ่ง10 ล้านไม่เป็นเรื่องจริง
10 ล้านวอน
อ๋อ
วอนได้อยู่อะไรเงี้ยแต่คือไม่ได้เป็นสำหรับออมนะไม่ได้ติดว่าเกาหลีหรือไทยคือที่ไทยเก่งๆเยอะมากแต่สำหรับคุณแม่คือที่นู่น offer ไงที่ไทยไม่มี offer ก็เลยทำที่นู่นเท่านั้นเองค่ะ
แบบนี้
พอไปถึง
คุณแม่จะติดใจไหมคะอยากแม่อยากทำอะไรเพิ่มอีกไหมเอ่ย
ไม่ได้อยากทำอะไรแล้วค่ะเห็นว่าแบบออมก็บอกแม่อายุเยอะแล้วนะ คอก่อนไหมอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแม่บอกสุดท้ายแล้วลูก
อ่า
สุดท้ายแล้วลูกจ๋าพาแม่ไปหน่อยแม่อยากสวยจ้ะอย่างนี้เลย แล้วหนูไปเป็นพยาบาล
เออ
15 วันงานการก็หอบไปทำที่โน่นเลยค่ะ
แล้วมันมีเราแวบๆอยากทำ
นะเราคิด
อย่าง
เอาคุณ
บ้างไหม
อื่นอย่างใดอะไรอย่างเงี้ย
แม่สวยคุณแม่สวยแล้วอะไรเงี้ย
เราเหรอก็เป็น feel อยากทำผิวอยากทำอะไรง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่คิดแบบว่าจะแบบโมชุดใหญ่อะไรอีก
ผ่านต่าง
โอ้ยังก็ต้องอายุเยอะกว่านี้แหละออมว่าเพราะว่าถ้าทำตอนนี้เดี๋ยวมันไม่เหลือไปทำอะไรแม่ตอนแบบ50 60ใช่ปะล่ะ
ยังไม่มีปัญหา
เราตอนนี้ยังไม่อ่ะหัตถการง่ายๆยัง maintain ได้อยู่
ก็คือเราไม่ได้แอนตี้ศัลยกรรมอยู่แล้วเนาะยุคนี้
ไม่อะไรที่เป็นนวัตกรรมอ่ะถ้ามันดีกับเราอ่ะแล้วมันช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นเรามีความรู้สึกดีขึ้นนะไม่ anti อยู่แล้วค่ะ
ความมั่นใจความมั่นใจ
ใช่ความสุขของเรา ค่ะ
อย่างความสุขของพี่ออมเอียงก็คือการเที่ยว
ตอนนี้
กิน
กินเหรอกินด้วยแล้วก็ช่วงนี้ไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยมาก
กิน เอางี้ทริปเกาหลีอะไม่ได้อยากเที่ยวเลยนะ อยากทำงานเพราะว่าเนี่ยงานกองเต็มบ้านเลยค่ะแต่ว่าคุณแม่ให้ไปเป็นพยาบาลคือถ้าไม่ใช่ออมไปก็คือไม่รู้ใครจะไปอะเนาะมันก็ต้องอยู่นอนด้วยกันทายาทุกอย่างก็คือเหมือนไปเป็นพยาบาลนะคะแล้วเราทำงานออนไลน์อยู่แล้วเราก็เลยหอบงานไปทำ15 วันกลับมาก็ เหมือนไปเที่ยวเนาะไปมาเก๊าไปทำงานเหมือนกัน
เออ
ใช่ค่ะ
นึกว่าไปมูอะไรไหมคะ มูแบบขอแบบซีรีส์
ไปถึงถิ่นแล้วอ่ะ
ก็มีทางการท่องเที่ยวเขาพาไปไหว้พระอยู่นะคะก็มีเนี่ยไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นเหมือนกันนะคะ
ปัง
ไปแล้วก็ต้องซะหน่อยใช่ไหม
สักหน่อยเนี่ยไหนไปแล้วไงก็ขอให้โปรเจกต์ที่กำลังทำอยู่นะคะ
ชื่อโปรเจกต์อะไรนะคะเรื่องอะไรนะคะ
เหมือนจะใช่เมื่อใจมีรัก
เกิร์ลเลิฟอะไรนะคะอะไรนะคะ
เป็น girl เรื่องแรกของออมสุชาที่เป็นโปรดิวเซอร์
อ่า
ขอให้เราได้ casting ดีๆในวันนี้
อ่า
ขอให้มีคนแบบว่า ชื่นชอบผลงานนี้อะไรอย่างเงี้ย
ดูเยอะๆ ปัง
อันนี้คือคำที่ขอเลยนะแต่เอามาพูดอย่างนี้จะศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า
ๆ
ก็ได้ยิน
หนักจริง
ศักดิ์สิทธิ์อยู่เนาะทุกคนเป็นพยานนะ
เหมือนกันแหละ
มันพูดใส่ไมค์มันจะยิ่งดังขึ้น
มันพูดใส่ไมค์ก็ทุกคนก็จะได้แบบว่า
เอออันนั้นคนเดียว
กระจาย
เชียร์
ยังไม่ได้ยินไงอันนี้ได้ยินนะ
ไปทั่วประเทศ
อะไรนะ
อันนี้ได้ยินทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศทั่วเอเชียไปเลยเนาะ
อ่า
ค่ะ
โอเค
เรียบร้อยโอเคค่ะ
โอเคเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะภาพนิ่งหน่อยนะคะเบาๆ